Hello สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ทุกคนครับ เดี๋ยวคลิปนี้หรือว่าไลฟ์นี้ครับ เราจะมานะครับเฉลยข้อสอบ PAT1 ปีล่าสุดคือปี 63 กันต่อเนื่องเลยนะครับ หลังจาก EP ที่แล้วนะครับ เราเฉลยค้างไว้ถึงข้อที่ 18 ใช่ไหมครับ เดี๋ยว EP นี้ครับ เราจะมาลุยข้อ 19 20 แล้วก็ 21 กันครับทุกคนครับ ถ้าใครยังไม่มีไฟล์ข้อสอบนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้เลยเนาะ ถ้าน้องอยู่ใน Facebook ครับ ดาวน์โหลดได้เลยที่ลิงก์ข้างบนเนาะ ถ้าน้องดูใน YouTube ครับ ดาวน์โหลดที่ใต้ description ครับ ที่ลิงก์ข้างล่างเนาะ ไปดาวน์โหลดข้อสอบครับ แล้วมาเรียนไปพร้อมๆกันนะครับ โอเคไหมทุกคน ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันครับทุกคนครับ ไปลุยกันดีกว่าครับ วันนี้นะครับเราจะมาลุยกันที่ข้อ 19 กันต่อนะครับ ข้อนี้เป็นลอการิทึมครับ ไปดูซิครับ โจทย์บอกว่ายังไง เขาบอกว่า a กับ b ครับทุกคนเป็นจำนวนจริงนะครับ สอดคล้องนะครับกับ สมการนี้ติดล็อกด้วยทุกคนครับ นี่สมการนี้ติดล็อก 2กำลัง a นะครับลบกับ log b ฐาน2นะครับส่วนด้วย2 log b ฐาน2ลบ4เท่ากับ1ส่วน2ครับและสอดคล้องกับสมการนี้ทุกคนครับสมการนี้3บวกกับ log b ฐาน2ส่วนด้วย log a ส่วนด้วย2กำลัง a บวก4เท่ากับ log b ฐาน2ส่วนด้วย2กำลัง a โจทย์ถามง่ายๆเลยครับคือ a กำลัง2บวก b กำลัง2เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ทุกคนครับก่อนอื่นเลย มันติดสังเกตว่ามันติด2ตัวแปรคือ a กับ b และมี2ระบบสมการแน่นอนว่าต้องใช้2สมการเงื่อนไขนี้แน่ๆใช่ไหมครับแต่เผอิญว่าถ้าเป็นรูปแบบนี้ทุกคนนะครับมันลุงลังแน่ๆเนาะมันลุงลังแน่นอนงั้นเราจะเปลี่ยนรูปให้มันอยู่ในรูปง่ายๆทุกคนครับถ้าเราสังเกตดีๆนะมันจะมีอี2กำลัง a ครับที่ซ้ำ2กำลัง a อ่ะอีนี่2กำลัง a อีนี่2กำลัง a จริงไหม โอเคปะและมันก็มี log b ฐาน2ที่ซ้ำกันเป๊ะเลยหน้าเหมือนกันเดะเลยครับนี่ครับ log b ฐาน2นี่ log b ฐาน2อีนี่ก็ log b ฐาน2ถ้าอย่างนั้นถ้ามันเหมือนกันพี่เลยจะเปลี่ยนตัวแปร มองไอ้เจ้า2กำลัง a เป็นตัวแปรหนึ่งมองไอ้เจ้า log b ฐาน2ครับเป็นอีกตัวแปรหนึ่งโอเคไหมฉะนั้นพี่เลยมองตรงนี้ครับทุกคนเอาตัวแปรอะไรก็ได้นะครับพี่ให้เป็นง่ายๆแล้วกันที่เราคุ้นเคยพี่ให้ x เป็น2กำลัง a แล้วกันโอเคปะและก็มองครับ y เท่ากับ log b ฐาน2เนาะ โอเคปะพี่เป็นแบบนี้ พอให้เป็นแบบนี้มันก็จะอยู่ในรูปดูที่มันดูแล้วสบายตามากยิ่งขึ้นเนาะอ่ะไม่เชื่อลองครับพอพี่ให้ <laughs> พอพี่ให้ x เป็น2กำลัง a และ y เป็น log b ฐาน2เกิดอะไรขึ้นครับพี่ก็นะครับจะได้ว่านะครับก็จะกลายเป็น x เนาะลบกับ y ครับสมการแรกสีม่วงเนาะส่วนด้วยครับส่วนด้วย 2y นะครับแล้วก็ลบ4ครับเท่ากับ1ส่วน2อันหนึ่งจริงไหมและอีกอันหนึ่งนะครับก็คืออีกอันหนึ่งก็คือ3นะครับบวกกับ y ใช่ไหมครับส่วนด้วย x บวก y เอ้ยไม่ใช่ x y x บวก4ส่วน x บวก4เท่ากับ y ครับส่วนด้วย x ง่ายขึ้นเนาะโอเคว่ามองรูปง่ายขึ้นนะครับไม่มีล็อกไม่มีเลขยกกำลังมากวนใจเนาะอ่ะทีนี้ค่อยๆแก้สมการ2อันครับแก้อันที่1ก่อนครับฝั่งซ้ายพี่เอา2คูณไขว้จริงไหม2ขึ้นไปคูณนี่แล้วเอา 2y ลบ4ขึ้นไปคูณนี่เนาะคูณแจกกันพอคูณเสร็จปุ๊บก็จะกลายเป็น2นะครับกลายเป็น 2x เนาะลบ 2y ครับเท่ากับ 2y ลบกับ4โอเคปะ โอเคเนาะเสร็จแล้วนะครับพี่ย้าย 2y ไปอีกฝั่งหนึ่งเนาะอ่ะ 2x ก็เท่ากับ 4y ลบ4เนาะ เสร็จแล้วพี่เอา2หารตลอดครับก็เหลือ x เท่ากับ 2y ลบ2ติดอันหนึ่งสำหรับ x โอเคปะ x เท่ากับ 2y ลบ2เดี๋ยวต้องใช้อีกเงื่อนไขหนึ่งแน่ๆเพื่อแก้หา x กับ y โอเคปะอ่ะก็ไปดูอีกเงื่อนไขหนึ่งครับทุกคนครับอีกเงื่อนไขหนึ่งเหมือนเดิมเลยครับใช้การคูณทะแยงครับเอานี่ขึ้นไปคูณนี่เนาะ x บวก4ขึ้นไปคูณ y ครับอ่ะคูณปุ๊บก็จะกลายเป็น 3x นะครับบวกกับ xy นะครับเท่ากับ xy นะครับบวกกับเท่าไหร่ครับ 4y ทุกคนครับ โอเคปะ เท่ากับ 4y นะครับทีนี้ทุกคนครับ x y x y ตัดทิ้งเลยเหลือแค่ 3x นะฮะเท่ากับ 4y แต่ทีนี้ทุกคนครับทีนี้เราจะสังเกตเห็นว่า ex ครับเราเท่ากับอะไรครับเท่ากับ 2y ลบ2งั้นแทน x ด้วย 2y ลบ2กลับเข้าไปครับก็เป็น3คูณกับ 2y ลบ2เนาะเท่ากับ 4y โอเคปะอ่ะแจกนิดนึงครับตอนนี้ติดเฉพาะตัวแปร y แล้วครับเป็น 6y เนาะลบกับ6ครับเท่ากับ 4y อ่ะย้ายข้างสักนิดนึงครับเป็น 2y ย้ายลบ6ไปอีกฝั่งหนึ่งเป็น6เนาะงั้นได้ y ออกมาคือ3ครับทุกคนได้ y เป็น3งั้นอยากรู้ x ทำไงครับก็แทนที่ y กลับเข้าไปอ่ะดังนั้นจะได้นะครับ จะได้ x นะครับเท่ากับ2คูณกับ y คือ3เนาะลบ2ครับ2คูณ3เป็น6งั้น x ตอบ4เนาะ x ตอบ4ป่ะเออ4นะครับได้มาแล้วครับได้ x กับ y มาแล้วทุกคน พอได้ x กับ y ทีนี้ชีวิตเราราบรื่นแล้วครับโอเคป่ะนะครับมาแต่โจทย์เนี่ยอย่าลืมนะครับว่าไม่ได้ให้เราเนี่ยหา x กับ y นะจริงป่ะให้เราหา a กับ b งั้นแทนค่ากลับเข้าไปเลยครับจากเดิมเนี่ยที่เราให้ x เท่ากับ2กำลัง a และให้ y เป็น log b ฐาน2แทนกลับเข้าไปครับแทน x ด้วย4เนาะเราก็ได้ว่านะครับได้ว่านะครับ ได้ว่าเนาะ4ครับก็เท่ากับ2กำลัง a ครับและก็ y คือ3เนาะ3เท่ากับ log b ฐาน2ครับ โอเคปะ ทีนี้ทุกคน4เท่ากับ2กำลัง a ตอบพี่ได้เลยจริงไหมว่า a คืออะไรครับ a คือ2เนาะ a เป็น2แน่นอนเนาะ เพราะ2ยกกำลัง2ได้4และอันหนึ่งครับใช้คุณสมบัติล็อกจริงไหมเราเตะขึ้นไปได้ใช่ไหมครับเตะอีนี่ไปฝั่งหนึ่งเนาะงั้น b จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ b กลายเป็น2กำลัง3เท่ากับ b งั้น b ก็คือ8นั่นเองเนาะ นะครับ b คือ8เนาะ นะครับ get เนาะ get เนาะ log อะนะครับเรามองย้อนกลับใช่ไหมเตะ log ไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับฐานของ log ฝั่งนี้ก็จะกลายเป็นฐานของเลขชี้กำลังอีกฝั่งหนึ่งโอเคป่ะกลายเป็นฐานเลขยกกำลังอีกฝั่งหนึ่งเนาะงั้นได้ a เป็น2 b เป็น8จบครับ happy ตอนนี้โจทย์ต้องการถามอะไรนะโจทย์ต้องการถาม a กำลัง2นะครับบวกกับ b กำลัง2เนาะดังนั้น a กำลัง2ครับบวกกับ b กำลัง2ก็คือ2กำลัง2ครับบวกกับ8กำลัง2เนาะเป็น4บวกกับ64คำตอบสุดท้ายเลยได้68ทุกคนครับเสร็จแล้ว โอเคปะคำตอบสุดท้ายเลยได้68นั่นเองครับงั้นตอบ choice ข้อไหนครับดูดิตอบ choice ข้อที่5ครับ68จบเสร็จสิ้น get ไหมนะครับไม่ยากเนาะไม่ยากนะครับถ้าใครสงสัยตรงไหนนะครับพี่อธิบายยังไม่เคลียร์ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้หรือจะทักแชทมาถามพี่ได้เลยโอเคเนาะอ่ะงั้นเดี๋ยวเรานะครับจะไปลุยต่อนะครับข้อที่เท่าไหร่ละ20ครับมา ข้อที่20ทุกคนครับเขาบอกว่าอะไรครับเขาบอกว่าให้ L เนี่ยเป็นเส้นตรงครับซึ่งจุดทุกจุดบนเส้นตรง L อยู่ห่างนะครับจากจุดนะครับอยู่ห่างจากจุด -1 -1 และจุด 4 5เนี่ยเป็นระยะทางเท่ากันทุกคนครับเป็นระยะทางเท่ากันย้ำนะว่าเท่ากันครับ โอเคปะ เขาถามว่าระยะห่างนะครับระหว่างเส้นตรง L นะครับกับจุด 20เนี่ย เท่ากับกี่หน่วย ทุกคนครับข้อนี้เป็นเรื่องเรขาคณิตวิเคราะห์นะครับเป็นความรู้เราต้องใช้ความรู้เกี่ยวกับระยะทางระหว่างจุดกับจุดและเส้นกับเส้น โอเคปะพี่ทวนนิดนึงถ้าเกิดหาระยะทางระหว่างจุดกับจุดอ่ะพี่ทวนข้างบนเนาะถ้าสมมุติว่าตรงนี้เป็นจุด x 1 y 1สมมุติเนาะ x 1 y 1เนาะอีตรงนี้นะครับเป็นจุด x 2 y 2ถ้าเราอยากจะหาระยะทางนะครับเนี่ยเส้นปะเนี่ยระยะทางเนี่ยระหว่าง จุด x 1 y 1กับ x 2 y 2ทำไงนะทำไงนะครับ ก็คืออะไรนะ d พี่เขียนเป็น d ได้ก่อน d ก็คือ x 1ลบ x 2จริงไหมกำลัง2เนาะบวกกับ y 1ลบ y 2ทั้งหมดกำลัง2และติด square root อันนี้คือระยะทางระหว่างจุดกับจุด และมีแบบหนึ่งก็คือระยะทางระหว่างเส้นกับจุดจริงไหม เส้นกับจุดซึ่งการหาระยะทางระหว่างเส้นกับจุดเนี่ย มันก็มีเส้นตรงแบบนี้เนาะปึ้งเส้นตรงพี่ให้เส้นตรงนี้เป็น ax บวกกับ by บวกกับ c เท่ากับ0เนาะเส้นตรงต้องอยู่ในสมการรูปทั่วไปใช่ไหมขวามือเป็น0นะครับแล้วก็สมมุติตรงนี้เป็นจุด x 1 y 1สมมุติเนาะx 1 y 1นะครับระยะทางตรงนี้นะครับตรงนี้ตั้งฉากด้วยจริงไหมระยะทางที่สั้นที่สุดด้วยนะครับ d ตรงนี้เนาะ จะหาไงนะ d ก็จะเท่ากับ f ของเอาสัมประสิทธิ์คูณกับ x 1ใช่ไหมบวกกับ b คือสัมประสิทธิ์ของ y นะคูณกับ y 1แล้วบวกกับ c ครับถอด f นะแล้วก็หารด้วย a นะครับกำลัง2บวกกับ b กำลัง2ติด square root อันนี้คือระยะทางระหว่างจุดกับเส้นอย่าลืมนะครับว่าเส้นตรงต้องจัดให้อยู่ในรูปทั่วไปคือขวามือเป็น0โอเคปะแบบนี้ทวนให้จุดกับจุดเส้นกับเส้นทีนี้ทุกคนครับถ้าเราวาดไอเดียข้อนี้ล่ะ เขาบอกว่าจุดทุกจุดบนเส้นตรง L อ่ะพี่ว่าเส้นตรง L มาสักเส้นหนึ่งสมมุตินะเส้นตรง L ปึ้งเป็นเส้นนี้แล้วกันนะครับเป็นเส้นตรง L เขาบอกว่าจุดทุกจุดบนเส้นตรง L อยู่ห่างจากจุด -1 -1 กับ 75 เป็นระยะทางที่เท่ากัน พี่ก็สมมุติว่า -1 -1 อยู่ตรงนี้แล้วกันอ่ะจุด -1 -1 เนาะแล้วก็ 75 ประมาณนี้เนาะ75 ตึ้ง 75 ตรงนี้เนาะประมาณเอา ซึ่งระยะทางตรงนี้ทุกคนครับที่พี่เส้นปะไปเนี่ย กับตรงเนี้ยเท่ากัน จุดทุกจุดเลยพี่แค่จุดจุดนั้นบนเส้นตรง L เนี่ยเป็นจุด x y แล้วกัน นั่นหมายความ e ระยะนั่นหมายความว่า e ระยะทางตรงนี้ทุกคนครับ e สีเหลืองตรงนี้ กับตรงนี้เท่ากัน โอเคปะอันนี้คือความหมาย ฉะนั้นทุกคนครับ ฉะนั้นในเมื่อระยะทางมันเท่ากัน พี่ให้ x y เป็นจุดใดๆบนเส้นตรง L นะครับ ก็ระยะทางระหว่าง -1 -1 กับ x y กับระยะทางระหว่าง x y กับ 75 ก็ต้องเท่ากันจริงไหมในเมื่อเท่ากันเกิดอะไรขึ้นครับ พี่ก็จะได้ว่านะครับเอา x ลบกับ -1 เนาะก็จะกลายเป็น x บวก1นะครับ ทั้งหมดกำลัง2เนาะบวกกับ y ลบกับ -1 เนาะก็กลายเป็น y บวก1ทั้งหมดกำลัง2ต่อ square root จะต้องเท่ากับระยะทางระหว่าง x y กับ 75 นะครับนั่นก็คือ x ลบ7เนาะกำลัง2บวกกับ y นะครับบวกกับ y y ลบ5ทั้งหมดกำลัง2เนาะแล้วถอด square root ต้องเท่ากัน โอเคปะหาแบบนี้ก่อนนะครับ ฉะนั้นทุกคนครับ เรายกกำลังสองได้มี 2 ฝั่งเห็นไหมยกกำลังสองออกนะครับ ก็จะเหลือแค่ x บวก1เนาะกำลังสองบวกกับ y นะครับบวก1ทั้งหมดกำลังสองเนาะเท่ากับ x ลบ7เนาะบวกกับ y ลบ5ครับกำลังสองทีนี้น้องครับกระจายกำลังสองสมบูรณ์เลยโอเคปะอ่ะพี่กระจายนะฝั่งซ้ายก็จะกลายเป็นหน้ากำลังสองบวกกับ 2 หน้าหลังครับบวกหลังกำลังสองเนาะกระจาย y ครับหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังและบวกหลังกำลัง2ครับกระจายฝั่งขวาครับหน้ากำลังสองลบ2หน้าหลังเนาะบวกหลังกำลังสองอีกชุดหนึ่งครับหน้ากำลังสองลบกับ2หน้าหลังเนาะและก็บวกหลังกำลังสองครับ โอเคปะเสร็จแล้วทุกคนครับ x กำลังสองกับ x กำลังสองทิ้ง y กำลังสองกับ y กำลังสองย้ายลบตัดกันทิ้งแล้วน้องย้ายข้างให้มันมาอยู่ฝั่งเดียวกันให้หมดครับย้ายข้างให้ขวามือเป็น0เดี๋ยวจะได้ครับเดี๋ยวจะได้ 16x ทุกคนครับ เดี๋ยวจะได้นะครับเดี๋ยวจะได้ 16x 16x ครับบวกกับ 12y ลบกับ 72 ครับจะเท่ากับ 0 โอเคปะจะเท่ากับ 0 ทุกคนครับพี่แอบเอา4หารตลอดครับเป็น 4x เนาะบวกกับ 3y แล้วก็ลบกับ 18 เท่ากับ 0 ได้เส้นตรง L มาแล้วครับ อีเนี้ยคือสมการเส้นตรง L ครับทุกคนครับ อีเนี้ยคือสมการเส้นตรง L นะครับ สมการนะครับเส้นตรง L ได้มาแล้วครับ จากที่เราใช้เงื่อนไขระยะทางระหว่างจุดใดๆบนเส้นตรง L เท่ากับ ระยะทางระหว่างอะไรครับ-1ที่ไปหา-1กับที่ไปหา 75 ทีนี้สิ่งที่โจทย์ถามไม่ได้ถามอันนี้สิโจทย์ถามนะครับระยะทางระหว่างเส้นตรง L กับจุด 20 จัดเลยโดยการใช้สูตรระยะทางระหว่างจุดกับเส้นตรงตอนนี้เส้นตรง L เนี่ยเราจัดรูปเป็นรูปทั่วไปเรียบร้อยแล้วก็คือขวามือเป็น0เรียบร้อยแล้วฉะนั้นทุกคนครับหาเลยจดเลยดังนั้นนะครับดังนั้นระยะทาง ระหว่างนะครับระหว่าง เส้นตรง L นะพี่เขียน L แล้วกันครับกับ จุดนะครับกับจุดเท่าไหร่นะกับจุด20นะ20คือนะครับคือ ก็ใส่สูตรเลยครับ f เนาะ f ของ a ในที่นี้คือ4เนาะ f ของ4คูณกับ x 1 x 1ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ละ x 1เป็น2ครับแล้วก็บวกกับ y เนี่ยบวกกับ3เนาะ3ก่อน30หน้า y ของไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ คูณกับ y 1 y 1ในที่นี้คือจุนครับคือจุนนะครับ3คูณ0เนาะแล้วก็ลบ18ครับ หารด้วยใส่ f ถอด f ด้วยนะ อ่ะใส่ f นะครับแล้วก็หารด้วย a กำลัง2ก็คือ4กำลัง2เนาะบวกกับ3กำลัง2ถอด square root ครับ ฝากน้องไปคิดเลขต่อนะครับคิดได้อยู่แล้วทุกคนคิดเสร็จสับแล้วจะได้2ครับตอบหน่วยด้วยก็คือ2หน่วยนั่นเองงั้นตอบ choice ข้อที่1ครับทุกคนครับเสร็จสับเรียบร้อย โอเคไหมข้อนี้ก็ไม่ยากมากจริงไหมครับน้องๆต้องรู้นะครับความรู้เรื่องเรขาคณิตวิเคราะห์ก็คือระยะทางระหว่างจุดกับจุดแล้วก็เส้นกับจุด โอเคปะนะครับ PAT1 ปีนี้ถือว่ายังไม่ได้ออกค่อนข้างจะบ้าระห่ำถ้าเปรียบเทียบระดับดีกรีความยากแล้ว drop ลงมาจากปีก่อนๆเยอะนะอันนี้สำหรับข้อสอบปี63นะครับพี่ว่าวิชาสามัญปี63บางข้อยากกว่า PAT1 อีกอะนะครับเดี๋ยวแต่ถ้าจบ PAT1 เมื่อไหร่เดี๋ยวก็จะลุยวิชาสามัญปีล่าสุดปี63บ้างเนาะก็จะเอามาดูกันให้น้องเก็บข้อเปรียบเทียบนะครับโอเคนะครับประมาณนี้เนาะประมาณนี้ครับฉะนั้นเราไปลุยกันต่อทุกคนครับข้อสุดท้ายของวันนี้ครับเป็นเวกเตอร์นะเป็นเวกเตอร์เขาบอกอะไรครับกำหนด u นะครับ u คือ 2i ลบ j นะครับแล้วก็บวกกับ k มีเวกเตอร์ u มาครับเวกเตอร์ u คือเวกเตอร์นี้และก็มีเวกเตอร์ v มานะครับเวกเตอร์ v คือ i นะครับบวกกับ 2j นะครับแล้วก็ลบกับ 2k มีเวกเตอร์ v มาเขาถามว่าเวกเตอร์ในข้อใดครับไม่ตั้งฉากย้ำทุกคนครับว่าไม่ตั้งฉาก โทษครับเราจะเช็คยังไงว่าเวกเตอร์มันตั้งฉากหรือไม่ตั้งฉาก เช็คยังไงครับ ไม่ตั้งฉากกับเวกเตอร์ u cross v ด้วยครับ โทษนะครับการที่เวกเตอร์จะตั้งฉากกัน มันจะต้อง dot กันเป็น0ครับ ทบทวนความรู้สักนิดนึงเนาะนะครับทบทวนนะครับทบทวนนะถ้านะครับถ้า u กับ v นะครับ ถ้า u นะครับ เอางี้ดีกว่า u กับ v นะครับ u กับ v u กับ v เนาะจะตั้งฉากกันครับ ตั้งฉากสัญลักษณ์นี้กันเนาะ ก็ต่อเมื่อนะครับ ก็ต่อเมื่อ u กับ v ตั้งฉากกันก็ต่อเมื่อ dot กันแล้วเป็น0ครับ dot กันแล้วเป็น0ครับ แล้ว dot กันทำยังไง dot กันทำไงทบทวนต่ออีกนะครับเผื่อบางคนจำไม่ได้แล้วว่า dot กันทำยังไงวะนะครับ สมมุติว่าถ้าพี่มีเวกเตอร์ u เนาะ เวกเตอร์ u เป็น ai นะครับ บวกกับ bk บวกกับ abj เนาะ บวกกับ ck แล้วกันเนาะ นะครับ แล้วก็มีเวกเตอร์ v นะครับ มีเวกเตอร์ v เท่ากับนะครับ เอาเป็นต่อไปกันแล้วเนาะ a b c d di นะครับ บวกกับอะไร e j เนาะ แล้วก็บวกกับ e f fk สมมุติเนาะ อ่ะ เป็นแบบนี้แล้วกัน โอเคปะ ถ้า dot กัน dot กันนะครับ คือการเอาตัวเลขครับของแต่ละพิกัดก็คือตัวเลขหน้า i คูณกันแค่นั้นเอง บวกกับตัวเลขหน้า j คูณกัน บวกกับตัวเลขหน้า k คูณกันครับ แค่นั้นเองครับ น้องก็แค่เอา a ไปคูณกับ d ครับ บวกกับ b ไปคูณกับ e และก็บวกกับ c คูณ f จบ ค่าที่ได้นะครับ การ dot กันเป็นผลคูณเชิงสเกลาร์ค่าที่ออกมาต้องเป็นตัวเลขค่าคงที่ โอเคปะอันนี้การ dot กัน เป็นการทบทวนเนาะ ถ้าเวกเตอร์ไหนตั้งฉากกันแสดงว่า dot กันแล้วต้องเป็น 0 งั้นเราแค่หาดูมา choice ไหนในข้อไหน dot กับเวกเตอร์ u cross v แล้วเป็น 0 โอเคปะงั้นเราต้องเช็คครับ เช็คเนาะ เราต้องเช็คนะครับ เช็ค choice นะครับ เช็คว่าข้อไหนครับ dot นะครับ dot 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 กับ u cross v เขาถามว่าไม่ตั้งฉากใช่ปะ dot กับ u cross v แล้วไม่เท่ากับ 0 ข้อนั้นนั่นคือคำตอบ เพราะข้อนั้นก็จะไม่ตั้งฉาก แต่ทีนี้ทุกคนครับ เรายังไม่มีเวกเตอร์ u cross v เลยจริงไหมงั้นเราต้องไปหาเวกเตอร์ u cross v ทุกคนครับ หาเวกเตอร์ u cross v ก่อนอันดับแรกนะครับ หา เวกเตอร์ครับ หาเวกเตอร์ u cross v ก่อนนะ ซึ่ง u cross v หาไงนะ u cross v u cross v u cross v เป็นผลคูณเชิงเวกเตอร์ หากันเสร็จสรรพแล้วคูณกันเสร็จสรรพแล้วต้องเป็นเวกเตอร์ จริงปะและพี่แถมนิดนึงเนาะหา u cross v ก่อนนะครับ พี่แถมนิดนึงสมมุติว่าถ้าเรามีเวกเตอร์นะครับ ถ้าเรามีเวกเตอร์ u ตรงนี้สมมติแบบนี้เนาะ u แบบนี้เนาะ แล้วมีเวกเตอร์ v ตรงนี้ครับ เวกเตอร์ u cross v คือเวกเตอร์ที่ตั้งฉากใช่ไหมทิศตามนิ้วโป้ใช่ปะสมมติ u ตรงนี้นะครับ เราก็กวัก ถ้า u cross v เรากวัก สมมติเราเอาอันดับแรกถ้าจะหาทิศของ u cross v อันดับแรกเราเอามือของเราเนี่ยนิ้วทั้ง4เนี่ยวิ่งไปตามเวกเตอร์ u ก่อน แล้วมันถ้ามันค้อนกับเวกเตอร์ v เรากวักไปทางเวกเตอร์ v เสร็จแล้วอีนิ้วโป้เนี่ยอีนิ้วชี้ขึ้นบนเนี่ยมันจะเป็น เวกทิศของอะไรครับเวกเตอร์ u cross v ฉะนั้นถ้าเราแบบนี้ถ้าเราเอาใช้มือขวากวักไปตาม เวกเตอร์ u นะครับแล้วก็นะครับกวักไปที่เวกเตอร์ v ก็จะกลายเป็น u cross v ทิศขึ้นข้างบนครับ อันนี้คือทิศข้างบนซึ่ง u cross v และที่สำคัญคือ u cross v มันจะตั้งฉากกับทั้ง u และตั้งฉากกับทั้ง v ครับ โอเคป่ะอันนี้พี่แถมให้โอเคป่ะทีนี้ทุกคนครับมาดูกัน cross กัน ถ้ ถ้า cross กันนี้คือเรียกผลคูณเชิง เวกเตอร์ใช่ไหมหา cross กันหา u cross v ก่อนนะครับ u cross v หาคล้ายๆกับการหา det โดยใช้ minor เข้าช่วยกับ minor cofactor ช่วยนะครับอันดับแรกใส่ครับ u cross v ใช่ไหมใส่แบบ det เลยนะครับใส่ i นะครับใส่ j และใส่ k เสร็จแล้วถ้าตัวไหนขึ้นก่อนครับตัวไหนขึ้นก่อนคือ u ถ้าตัวไหนขึ้นก่อนให้เอาไอ ค่า หน้า i หน้า j หน้า k มาใส่เรียงตามเลยครับอย่าง u คือเวกเตอร์เท่าไหร่นะ u คือเวกเตอร์ 2i ลบ j 2k เนาะก็จะกลายเป็น2ลบ1แล้วก็อะไรครับ2เนาะ ถ้าตัวไหนขึ้นก่อนเอาตัวนั้นมาใส่ก่อนนะ u cross v ก็ u ขึ้นก่อนก็เอาตัวเลขหน้า i ตัวเลขหน้า j ตัวเลขหน้า k ของ u มาใส่ก่อน ต่อไปก็เอาตัวเลขของหน้า k เอ้ยเอาตัวเลขหน้าของ i ของ v เวกเตอร์ v มาใส่นะครับก็จะกลายเป็น 1 2 แล้วก็ลบ2เนาะเพราะเวกเตอร์ v คืออะไรครับเวกเตอร์ v เวกเตอร์ v คือ i บวก 2j และลบ 2k อ่ะทีนี้ครับปิด cross กันทุกคนครับง่ายๆเลย ถ้าจะรู้ มัน cross กันต้องเป็นเวกเตอร์ใช่ไหมงั้นมันต้องประกอบด้วยเวกเตอร์ i j แล้วก็ k ทุกคนครับถ้าจะ cross อันดับแรกหาเวกเตอร์ i ให้เราปิด ตรงนี้แล้วก็แถวนี้ออก โอเคปะแล้วหา det ของมิติที่เหลือครับก็คือ 1 2 2 แล้วก็ลบ2โอเคปะปิดเสร็จปุ๊บก็จะเหลือแค่หา det ของลบ1 2 2 แล้วก็ลบ2ของเวกเตอร์ i โอเคปะต่อไปมันจะสลับเนาะเป็นลบนะครับ ปิดแถวนี้เนาะนะครับมันใช้ความรู้เรื่อง cofactor นะครับถ้าใครอยากรู้ความรู้เรื่องการหา det โดยใช้ cofactor ไปดูที่หัวข้อเมทริกแล้วเลือกที่ minor cofactor โอเคไหมต้นครับต่อไปหาพิกัด j ปิดแถวนี้แล้วปิดตรงนี้ให้หมดครับ เนาะก็จะเหลือ det ของอะไรครับ2 2 1ลบ2ครับ2 2 1ลบ2ของพิกัดอะไรครับพิกัด j แล้วก็บวกกับสุดท้ายหาของพิกัด k ปิด k แล้วติดตรงนี้โอเคปะก็เหลือ det ของเวกเตอร์ไอ้ det ของเมทริก2ลบ1 1 2ครับ2ลบ1 1 2ครับตึ้งเวกเตอร์ k โอเคทีนี้เราหา det ครับ หา det ทำไงทุกคนจำได้ไหมเนี่ย หา det ของเมทริก2คูณ2ทำไงนะก็คูณลงลบคูณขึ้นจริงปะอ่ะคูณลงครับคูณลง คูณลงเป็นอะไรครับลบ1คูณกับลบ2เป็น2เนาะลบคูณขึ้นครับคูณขึ้นคูณขึ้นตรงนี้เนาะ2คูณ2เป็น4นั่นเองครับก็2ลบ4อันนี้เป็นตัวเลขหน้า พิกัด i นะครับอ่ะลบกับคูณลงครับคูณลงคูณลงคูณลง คูณลง2คูณลบ2ได้ลบ4ครับ นะครับแล้วก็ลบคูณขึ้นเนาะ1คูณ2เป็นเท่าไหร่1คูณ2เป็น2เนาะก็ลบออก2ครับ อันนี้ของพิกัด j โอเคป่ะอ่ะบวกกับพิกัด k นะครับคูณลงคูณลง2คูณ2เป็น4ครับลบคูณขึ้น1คูณลบ1ได้ลบ1จริงไหมลบลบก็กลายเป็นบวก1เนาะ นะครับบวก1เนาะ ของพิกัด k ครับ โอเคปะฉะนั้นตอนนี้เราได้เวกเตอร์ u cross v พี่ขอเอาไปเขียนข้างบนแล้วกันเนาะจะได้เวกเตอร์ u cross v แล้วครับที่มันเหลือเยอะเลยข้างบนอ่ะเขียนข้างบนแล้วกันเนาะ นะครับอ่ะฉะนั้นได้เวกเตอร์ u cross v นะครับได้ว่านะครับได้ว่านะครับเวกเตอร์ u cross v ก็คืออ่ะรวมเลขสิคิดเลข2ลบ4เป็นลบ 2i ครับลบ 2i นะครับต่อไปลบ4ลบ2เป็นลบ6ลบลบข้างหน้ากลายเป็นบวก 6j และสุดท้ายครับก็คือบวก 5k ครับ อ่ะได้เวกเตอร์ u cross v เสร็จสับแล้ว ทีนี้เราเอาไปเช็ค choice ครับว่า choice ข้อไหน dot กับเวกเตอร์ u cross v แล้วไม่ใช้ศูนย์อันนั้นแหละคือคำตอบอ่ะเช็คทีละข้อเลยครับข้อที่ 1 ข้อที่ 1 นะครับ 3i นะครับบวกกับ j นะครับ dot กันอะไรครับ dot กับลบ 2i บวกกับ 6j เนาะแล้วก็บวกกับ 5k dot กันทำไงนะเอาตัวเลขหน้า i คูณกันตัวเลขหน้า j คูณกันแล้วก็ตัวเลขหน้า k คูณกันเสร็จแล้วจับบวกกันหมดผลลัพธ์ต้องเป็นสเกลาร์หรือเป็นค่าคงที่โอเคไหมอ่ะคูณกันซิครับหน้า i คือ3คูณ2เป็นลบ6เนาะ อ่ะพี่เขียนแบบนี้แล้วกันเนาะทีละ step ไปกันเนาะเผื่อบางคนลืมเวกเตอร์ไปแล้วแล้วก็ยังไม่คล่องนะครับ3คูณลบ2ก่อนเนาะพิกัดหน้า i บวกกับพิกัดหน้า j ก็คือเท่าไหร่ครับ1คูณกับ6เนาะพิกัดหน้า k e แรกไม่มีก็0คูณกับ5ครับปรากฏว่าคำตอบเสร็จสับแล้วจะได้0ครับจริงปะอีนี่ก็ไม่ใช่ นะเพราะก็ถามว่าไม่ตั้งฉากเนาะ อ่ะต่อไปข้อที่2ครับเช็คต่อข้อที่2 i ลบ 3j เนาะแล้วก็บวก 4k ครับทุกคนครับ dot กับ dot กับลบ 2i บวกกับ 6j นะครับ และบวก 5k อ่ะ dot กันเหมือนเดิมครับทุกคนครับ dot กันเหมือนเดิมเลยก็เป็นเท่าไหร่ครับเป็น1เนาะคูณกับลบ2นะครับบวกกับลบ3ครับคูณกับ6เนาะบวกกับ4คูณกับ5เนาะโอเคปะอ่ะคิดเลขหน่อยครับ1คูณลบ2เป็นลบ2เนาะเป็นเท่าไหร่เนี่ยเป็นลบ2แล้วก็ลบ3คูณ6เป็นลบ18ลบ2ลบ18เป็นลบ20บวกกับ4คูณ5เป็น20 0ไหม0นะครับงั้นข้อนี้ก็ยังไม่ใช่โอเคปะเช็คต่อครับข้อที่3ข้อที่3คืออะไรครับเวกเตอร์คือ c นะครับ ci บวกกับ 3j ลบ 2k เนาะ dot กับเวกเตอร์ u cross v คือลบ 2i บวกกับ 6j ครับและก็บวกกับ 5k อ่ะ dot ไปเรื่อยๆครับ โอเคปะ เป็นเท่าไหร่เนี่ยทุกคน c คูณกับลบ2เนาะบวกกับเท่าไหร่ครับบวกกับ3เนาะแล้วก็คูณกับ6นะครับแล้วก็บวกกับลบ2ครับคูณกับ5ครับ4คูณ2ลบ8นะครับลบ8 6 3เป็น18นะครับ5คูณ2ลบ10รวมกัน0ไหม0ครับ โอเคไหมก็ยังไม่ใช่ โหยังไม่ใช่เยอะอย่างเนี้ยนะครับ <laughs> เช็คถึงข้อ4ครับทุกคนครับข้อที่4ข้อที่4เช็คต่อครับข้อที่4อ่ะ c นะครับก็คือ i บวกกับ j ลบกับ k ครับเสร็จแล้วนะครับเราก็คูณกับนะครับ dot ไอ้ dot ไม่ใช่คูณ dot เนาะ 2i นะครับไอ้ลบ 2i บวกกับ 6j บวกกับ 5k ครับอ่าน dot กันสิ ศูนย์หรือเปล่าศูนย์หรือเปล่านะครับ dot สิ เป็น1เนาะ1เนาะ1เนาะ1คูณกับลบ2นะครับบวกกับ1คูณกับ6บวกกับลบ1คูณกับ5อ่ะคิดซิได้เท่าไหร่เนี่ย อันนี้ไม่น่าจะเป็น0นะเนี่ย เป็นลบ2เนาะบวกกับ6เนาะบวกกับลบ5เนาะ ศูนย์ไหมไม่ศูนย์เว้ยเฮ้ยเป็นลบ1งั้นข้อนี้ใช่แล้วครับตอบ choice ข้อที่4เพราะ dot กันแล้วไม่เป็น0งั้นตอบ choice ข้อที่4ครับ ข้อนี้ไม่ตั้งฉากแน่นอน โอเคปะที่ฝากน้องไปเช็คต่อนะครับข้อ5มันก็จะ dot กันเป็น0ครับข้อ5เป็นอะไรข้อ5เป็นลบ5เนาะ ลบ5อะไรวะลบ5ลบ 5j อ่ะลบ 5j แล้วก็บวก 6k ครับ เดี๋ยว dot กับไอ้เจ้าลบ 2i เนาะบวก 6j ครับบวกกับ 5k ฝากไป dot ต่อนะครับเดี๋ยวจะเป็น0แน่ๆโอเคปะงั้นตอบ choice ข้อที่4ครับข้อนี้ get ไหมนะครับ get เนาะนะครับถ้านะครับเห็นว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแบ่งปันสิ่งดีให้กับเพื่อนๆและคนที่น้องรักด้วยนะครับอย่าลืมนะมาดูพี่เฉลยเสร็จสรรพแล้วก็ไปลองฝึกทำเองด้วยนะครับตอนนี้นะครับน้องดูพี่ทำเราดูครูสอนดูเพื่อนดูทำเนี่ยมันทำได้มันเข้าใจแต่เพื่อเช็คจริงๆเนาะน้องต้องลองไปฝึกทำต่อนะครับแรกๆมันอาจจะยังไม่ได้ก็เปิดเฉลยเปิดคลิปพี่ดูซ้ำๆก็ได้ครับแล้วก็ฝึกฝนซ้ำๆสม่ำเสมอเนาะเดี๋ยวจะได้เองอย่างแน่นอนโอเคปะนะครับสู้ๆนะครับทุกคนสำหรับพี่ๆม.6 ด้วยนะครับสำหรับน้องๆม.4 ม.5 ที่มาดูก็เยี่ยมมากๆเลยที่น้องเห็นตั้งแต่ตอนนี้จะได้คุ้นเคยกับข้อสอบเนาะเผื่ออนาคตน้องต้องสอบเลยเหมือนกันนะครับถ้ามีตรงไหนที่สงสัยอยากพี่ช่วยอยากพี่อธิบายนะครับมีส่วนที่ไม่เข้าใจทั้งของที่โรงเรียนหรือของข้อสอบหรือของไลฟ์หรือของคลิปนี้ก็ทิ้งคอมเมนต์หรือ inbox มาพี่ได้เลยเนาะโอเคไหมขอให้ทุกคนสู้ๆครับเก่งขึ้นไปทุกวันทุกคนครับวันนี้พี่ลาไปก่อนแล้วอย่าลืมนิดนึงติดตามพี่ครับได้จากเพจนี้เลยครับว่าคณิตมันโคตรง่ายเนาะทั้งใน YouTube และใน Facebook นะครับโอเคปะใน YouTube และใน Facebook ใน YouTube เนี่ยช่องเดียวกันเลยครับก็คือ ไอ้เจ้าว่าวคณิตมันโคตรง่ายนะครับกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปทุกคอนเทนต์ที่พี่ลงเป็นประจำทุกวันครับโอเควันนี้ลาไปก่อนทุกคนบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับผม